โอ้พี่น้องทำงานกันเลย ไถที่ให้ยายก่อนนะ ยายจะปลูกพืชผักนะพี่น้อง สวัสดี FC นะคะ ใกล้ๆเที่ยงเนาะ หมู่บ้านน้อยยายพี่น้อง น่ารักน่ารักนะคะมีประตูอันเดียวนะ ไม่มีหน้าต่าง FC คงจำบ้านนกดาวหลังนี้ได้เนาะ ยายกับตาก็อยู่ที่นี่นะคะ ส่วนลุงเตยก็นอนกับไอเดียนะคะ ในห้องนอนนะ เผื่อจะปลูกพริกปลูกมะเขือนะพี่น้อง เมื่อกี้พ่อมาต่อก็ เทตีนเสาเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหนูก็ไปขอลายเซ็นชาวบ้านนะ เพื่อที่จะไป นะคะ ของงบประมาณทำถนนคอนกรีตเพิ่มนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรารวมตัวกันนะ ไปที่เทศบาลนะคะสำหรับ หลายๆคนนะคะที่มี บ้านมีช่องนะคะ มี เทือกสวนไร่นานะ มันไถไม่เข้าพี่น้องหญ้ามันรกเกิน นะคะพี่น้อง ก็ไถสองรอบนี้แล้วนะคะ มันโคกโคกนะหญ้าแพรกนะพี่น้องนะ หญ้าที่ปากควาย หญ้าอย่างหนาเลยนะคะ ปลูกพริกนะ แต่ว่าหญ้ามันรกนะคะ เนี่ยพี่น้องเห็นคนอื่นเขาหาเห็ดปวกเราก็หาบ้างนะคะ ตามสวนยางเนาะ ของย่าหนิงนะ แต่ไม่มีวี่แววแม้แต่จะเจอเห็ดปวกตาบนะคะพี่น้อง เจอแต่ฝูงยุงนะ เป็นพันๆนะ วันนี้เราก็ไม่ได้พกยากันยุงมาด้วยนะ ไม่ได้ฉีดนะ ไม่รู้จะกัดเราสักกี่ตัวนะคะ มีแต่ปลวกจริงๆแหละนะคะนี่ แต่เห็ดปวกไม่มี นี่เห็ดอะไร เห็ดพี่เบื่อนะคะ เห็นว่าเห็ดเป็นตาออกนะคะ ก็เลยเอ้า มาเดินหาดูนะ ทั่วแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งถ่ายคลิปนะคะ แต่ก่อนมันออกเนาะ อย่างเห็ดปวกตาบน้อยนะคะ ออก แต่เห็ดปวกตาบใหญ่ก็เคยออกนะ ลมโชยมาแล้วพี่น้อง ยุงเป็นหมื่นๆ ยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ